เขียวดีนะ จากสายตาแล้วดูเขียวยังกับใส่ปุ๋ยแล้วเลย จากกล้องมันไม่เห็น ดูแล้วไม่น่าจะซ่อมเยอะเท่าไหร่แห้งหน่อย เขียว มาเติมน้ำอีกวันหนึ่ง ต้องเติม เดี๋ยวไม่ตาย ยา เขียวดู โอ้โห มาฉีดยาเก็บข้างคันนานะ อย่างข้างคันนาเงี้ยมันไม่จมก็เอายามาเก็บ ตามโขดก็มี โขดกลางนาก็มี เก็บข้างคันนา ใช้เก็บเป็นทีทิศนะ ใช่ ผสมอ่อนๆแล้วก็ MCPA อะไร หนวดปลาดุก ได้หนวดปลาดุกเขียว อันนี้น่าจะ เดือนหนึ่งแล้วค่อยใส่ปุ๋ยยังได้เลยเนี่ย <laughs> นานไป 20เกือบ 20 กว่าวันน่าจะค่อยใส่ก็ได้ ใส่อันบนก่อน